เอ๊ะครูหนึ่งนี่บ้าหรือเปล่า จะดันทุรังตื่นขึ้นมาทำไมแต่เช้า อากาศก็ดีดีเวลานี่นอนหลับสบาย ไม่ตื่นขึ้นมาให้เมื่อยหรอก ก็ตื่นขึ้นมาพาทุกท่าน ฉีกขายังไงนะครับ ฉีกขาฉีกขาฉีกขา ทำไม ต้องฉีกขา และทำไม นะครับ ทุกคนหลายๆคนถึงอยากฉีกขาให้ได้แบบพี่ลิซ่าblackpink ด้วย สวัสดีครับพบกับผมครูหนึ่งยิมนาสติกนะครับกับเช้าวันที่ 5 ในการฉีกขาให้ ได้ภายใน 7 วันนะครับหรือคนอาจจะ ตั้งเป้าให้ได้เหมือนพี่ลิซ่าblackpink นะครับ ทีนี้เรามา ดูกันนะครับว่าทำไมทุกคนถึงอยากฉีกขาให้ได้เหมือนแบบพี่ลิซ่าblackpink นะครับ ก็นะครับผมได้นะครับวิเคราะห์และเขียนลงมานะครับตามหลักจิตวิทยาแล้วก็ ตามหลักการทางพละศึกษานะครับยังไงผมก็ต้องขออนุญาตนะครับดูสคริปต์ไปด้วยนะครับพูดไปด้วยเพราะว่า ผม ยังไม่คล่องในการ อยู่หน้ากล้องพูดหน้ากล้องนะครับก็มีธุระมากนะครับอย่ามัว นึกไม่ทันครับเดี๋ยวฟังไปทำธุระไม่ทันนะครับดังนั้นผมก็ขอนะครับพูดไปด้วยแล้วก็ดูสคริปต์ไปด้วยอย่าว่ากันนะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงนะครับ การแสดงของ Lisablackpink นะครับเราเคยเห็นไหมครับที่เขาแสดงบนเวทีนะครับแล้วที่เต้นเต้นนั่นไปอยู่แล้วก็ฉีกขาลงมานะครับนั่นเป็นการแสดงนะครับ ศักยภาพที่เขามีอยู่นะครับเกินขีดจำกัดนะมนุษย์ทั่วไปมีนะครับ นอกจากทำให้เขามีความสุขและภูมิใจในตัวเองแล้วนะครับ ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีพลังงานมากกว่าคนอื่นๆนะครับ การที่เขารู้สึกว่าเขามีพลังงานมากกว่าทุกคนนั้น จะส่งผลให้เขาทำอะไรก็ได้นะครับ เมื่อมีอะไรเข้ามาให้เขาทำนะครับทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะครับเขา ก็จะทำได้หมดทุกครั้งทุกอย่างนะครับเขาทำได้หมดเลยนะครับ สมอง ก็จะเกิดการนะครับ บันทึกและจดจำว่า ทำได้ทำได้และทำได้นะครับ จะไม่มีคำว่าทำไม่ได้เลย ดังนั้น เมื่อมีอุปสรรคหรือมรสุมใดๆเข้ามาในชีวิตของเขานะครับเขาก็จะไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวนะครับ และก็ฝ่าฟันมันไปได้ เพราะเขามีใจใหญ่ใจที่เข้มแข็งมาก มองเห็นอุปสรรคเป็นเพียงแค่ฝุ่นละอองเท่านั้นนะครับไม่มีผลกับชีวิตเขาเลยนะครับดังนั้น การฝึกฝนทำอะไร ให้ได้มากกว่าคนอื่นนั้น จะเกิดเป็นพลังงานนะครับให้เขาทำได้ทุกอย่าง ครับและทุกอย่างที่เขาทำได้ ก็จะทำให้เขา และทุกอย่างที่เขาได้ทำ ก็จะประสบความสำเร็จ นี่แหละครับ คำว่า ประสบความสำเร็จคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ เห็นไหมล่ะครับว่านี่แค่ประโยชน์ ของการฉีกขาในด้านของจิตใจนะครับ ที่เรามองข้ามมันไป ทุกอย่างมีสองแง่เสมอ คิดบวกเอาไว้ครับ สมองจะบันทึกแต่สิ่งดีๆ และจะเป็น energy นะครับ ที่ส่ง ผลนะแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นเองครับ ก็เหมือนผมนะครับ คิดดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็จะได้สิ่งดีบ้าง ไม่ดีบ้างปะปนสลับกันไปอย่างนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ต่อไปนี้ครับ ผมจะคิดดีพูดดีทำดีนะครับ แล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นเมื่อพลังงานส่งผล เราทุกคนก็ทำไปด้วยกัน แล้วเราก็จะสำเร็จไปพร้อมกันครับ เรามาเริ่มสร้างผังแห่งความสำเร็จ นะครับ ไปด้วยกัน พร้อมกันเลยนะครับ มาเริ่มจากสิ่งที่เราคาดไม่ถึงกันเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับ การฉีกขา เรามาเริ่มกันเลยครับผม จากการนอนเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะดึงเข้ามาเลยก็ได้นะครับ ยกขึ้นมาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ๋อผมอยากจะให้ทุกท่านดูไปจนจบหรือทำตามผมไปจนจบนะครับ วันนี้ผมมีอะไรจะบอกช่วงท้ายๆนะครับ ที่ฉีกขาเสร็จแล้วนะครับ ทำไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับช่วงท้ายครับ ต่อไปก็คือนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับนอนเข้าไปเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณครับ ต่อท่าอีกท่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผม ต่อไปเป็นการเตะขาเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผมสลับนะครับ มาเดินกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราต้องเตะด้านข้างครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ของเมื่อกี้นะครับ ข้ามด้านหลังไปนะครับเรามาทำกันเลยนะครับไม่เป็นไรครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค แล้วเราก็มาดึงด้านหน้าต่อนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับรู้สึก ที่ตึงๆนะครับคลายดีนะครับรู้สึก มีแรงมีกำลังนะครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ เป็นการเตะสลับครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเตะสลับแล้วรู้สึกเมื่อยนะครับก็ดึงเลยครับ ดึงขาเดียวก่อนนะครับอึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จริงๆแล้วผมก็อยากจะ ไลฟ์สดนะครับแต่ตอนนี้นะครับ ยังมีคนติดตามไม่ถึง500ครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามให้ถึง500นะครับเราจะได้ไลฟ์สดกันเราจะได้มา ทำไปพร้อมกันนะครับเราจะได้ดูว่า จะมีใคร <laughs> ตื่นมาทำบ้างหรือเปล่านะครับไม่เป็นไรครับก็ลองกันดูนะครับก็ขอบคุณมากนะครับท่านที่กดติดตามให้แล้วขอบคุณนะครับ ต่อไปเป็นท่า แยกขาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ รู้สึกเมื่อย รู้สึกเมื่อยงั้นดึงเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ โอเคครับเตะสลับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับไขว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็ดึงเลยครับดึงทั้งคู่เลยครับแล้วค่อยเตะอันนึงครับผม สองข้างพร้อมกัน ตรง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รู้สึกจะดึง ที่สลักเพชรนี่ เยอะมากนะครับดีมากครับใครขี้เกียจทำเยอะๆนะครับ โอเคนะครับต่อไป นะครับ ขาขาหนึ่งนะครับแล้วเตะขาหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทางท่านี้นะครับแล้วกดลงไป นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะดึงมากกว่าเมื่อกี้นะครับท่านี้นะครับ แล้วไปข้างหน้า จะดึงข้างหลังมากกว่าโอเคนะครับครับ นั่งพับเพียบ นะครับพับตรงไหนก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค ครับ ไปทำไหมครับ พยายามมาสอบไปให้ได้ครับ สอบให้ถึงนี้ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รู้สึกยากขึ้นนะครับแต่ก็ โล่งดีครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นท่าหันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะครับ ต่อไป นะครับ เป็นท่าแยกขา สองตัว ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขาแคบนะครับ จับดูครับได้ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ แยกกว้างเดิม ต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขาชิด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคคนที่อายุมากอย่าลืมนะครับทำท่านี้ด้วยนะครับอายุเยอะ ครับดึงท่านี้นะครับ แล้วก็พับท่าวางไปเลย ครับหนึ่ง อันนี้แหละ ให้มันดันขึ้นเยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่อย่าลืมนะครับคนที่อายุเยอะนะครับถ้าพยุงตัวเองไม่ได้หาอะไร หาบอลหา เก้าอี้หากล่องหา ขอบเตียงครับข้างเตียงก็ได้นะครับ พยุงตัวเองนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับคลิปที่แล้วครับ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 สังเกตดูจะเห็นเหงื่อนะครับเริ่มมีเหงื่อนะครับเริ่มออกแล้วนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับอยากจะบอกก็คือว่าเป็นประโยชน์ของการ ฉีกขานะครับ โอเคครับ ผมไม่ เวลาหมดแล้วครับเดี๋ยวตอนเย็นนะครับเรามาฟังประโยชน์ของการฉีกขานะครับที่มีผลต่อชีวิตมนุษย์เราว่ามีอะไรบ้างกันนะครับและตอนเย็นมาเจอกันครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องพีชด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเวลาที่น้องพีชมีคลิปใหม่ๆมาลงนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย